สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Bike Banter ช่องที่ไม่ได้มีแต่เรื่องมอเตอร์ไซค์ เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ที่หลายคนรอคอยอย่าง Toyota Fortuner รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับ Fortuner สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ Toyota จัดเต็มพอสมควรทั้งในเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีแล้วก็ความปลอดภัยเรียกได้ว่าพัฒนาจากรุ่นเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยครับดีไซน์ภายนอกดูทันสมัยขึ้น ไฟหน้าใหม่แบบเลดที่บางเฉียบกระจังหน้าก็เปลี่ยนใหม่ให้ดูบึกบึนมากขึ้น เส้นสายตัวรถก็ดูโฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยลายใหม่ใหญ่ขึ้นทำให้ภาพรวมของรถดูพรีเมียมกว่าเดิมชัดเจนเลยครับ เครื่องยนต์ก็ยังคงใช้พื้นฐานเดิม แต่มีการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แล้วก็ลดมลพิษลงโดยเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรที่ตอนนี้มีเทอร์โบใหม่ให้แรงม้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และมีการตอบสนองที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่สิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือระบบไฮบริดที่อาจจะถูกใส่มาในบางรุ่นย่อยในตลาดบางประเทศนะครับ ยังไม่ชัวร์ว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า แต่ถ้าเข้าเมื่อไรคือจบเลยเพราะช่วยทั้งเรื่องประหยัดน้ำมันและแรงบิดตอนออกตัวด้านในห้องโดยสารเปลี่ยนไปพอสมควร มีหน้าจอกลางใหญ่ขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเบาะนั่งปรับไฟฟ้าและวัสดุภายในก็ยกระดับขึ้นให้ความรู้สึกหรูมากกว่าเดิม เรื่องระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มครับ Toyota Safety Sense ใส่มาเกือบครบไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน แล้วก็ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนสำหรับราคาในไทยยังไม่ได้เปิดออกมาแน่ชัดนะครับ แต่คาดว่าน่าจะขยับขึ้นเล็กน้อยตามเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามา ถ้าใครกำลังเล็ง SUV เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานครอบครัว Fortuner ตัวนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดต Fortuner สองพันยี่สิบห้า ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากแชร์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าอยากให้เราพาไปดูตัวจริงเมื่อเข้าไทยก็กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดกันขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าที่ Bike Banter สวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันที่มีคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ ใส่ชื่อรุ่นย่อย หรือเพิ่มเติมอารมณ์ตลกในสไตล์ Bike Banter ก็สามารถบอกเพิ่มเติมได้ครับ